Welcome BACK to Channel 2026 สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถ SUV ที่หลายคนรอคอยกันอย่างยาวนานรถครอบครัวที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานความปลอดภัย และความคุ้มค่านั่นก็คือ Honda Control V รุ่นปี 2026 ที่บอกได้เลยว่าในเจเนอเรชันใหม่นี้ Honda ได้ยกระดับไปอีกขั้นทั้งเรื่องดีไซน์ เทคโนโลยีสมรรถนะรวมไปถึงความหรูหราที่ไม่แพ้รถยุโรปเลยทีเดียว ซึ่งในวิดีโอนี้ผมจะพาไปเจาะลึกทุกมุมมองทั้งดีไซน์ภายนอกภายในการขับขี่ฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่ใส่มาและยังรวมถึงราคาคาดการณ์ในตลาดไทยด้วย สำหรับรูปลักษณ์ภายนอก Honda Control V 2026 ต้องบอกว่ามีการเปลี่ยนโฉมที่ทันสมัย และโฉบเฉี่ยวกว่าเดิมอย่างชัดเจน ด้านหน้ามากับกระจังหน้าโครเมียมแบบใหม่ที่ใหญ่ขึ้น พร้อมลายเส้นโครเมียมที่เชื่อมต่อเข้ากับไฟหน้าเลดทรงเพรียวที่ออกแบบให้คมชัดเหมือนสายตาเหยี่ยว เพิ่มความดุดันและความพรีเมียม ในเวลาเดียวกันกันชนหน้ามีเส้นสายที่ชัดเจนกว่าเดิมช่องดักลมถูกออกแบบให้กว้างขึ้น เพื่อช่วยเรื่องการระบายอากาศและเสริมภาพลักษณ์ความสปอร์ตด้านข้างตัวรถมีเส้นคมที่พาดจากไฟหน้าไปถึงไฟท้ายช่วย ให้ดูมีมิติและความยาวที่สมดุลกับ ฐานล้อใหม่ที่ยาวขึ้นทำให้รถดูมีความหรูหราและลงตัวมากขึ้น ด้านหลัง Honda Control V 2026 ยังคงเอกลักษณ์ไฟท้ายทรงตั้งที่เป็นซิกเนเจอร์ของ Control V แต่มีการปรับดีไซน์ใหม่ ให้เรียวยาว และเชื่อมต่อกับฝากระโปรงท้ายเพิ่มความล้ำสมัยอย่างเห็นได้ชัดบริเวณกันชนท้ายมีดีไซน์ที่หนาขึ้น พร้อมปลายท่อไอเสียคู่ที่ซ่อนแบบเรียบหรูให้ภาพรวมของตัวรถดูแข็งแรงทรงพลัง และมีความหรูในสไตล์ SUV ครอบครัวยุคใหม่ เมื่อเข้ามาดูในห้องโดยสาร Honda Control V 2026 ต้องบอกเลยว่า Honda ให้ความสำคัญกับการออกแบบที่ทันสมัย และใช้งานได้จริงพื้นที่ภายในกว้างขวางขึ้นจากฐานล้อที่ยาวขึ้นเบาะนั่งแถว 2 และแถว 3 มีพื้นที่ขามากขึ้น เหมาะกับการเดินทางแบบครอบครัวภายในตกแต่ง ด้วยวัสดุพรีเมียมมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแผงแดชบอร์ดที่หุ้มหนังนุ่มพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบใหม่ที่จับถนัดมือพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่กว่าเดิม ถึง 12.3 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay แบบไร้สาย และ Android Auto พร้อมระบบนำทางในตัว ระบบเสียงใน Honda Control V 2026 ก็มาพร้อมลำโพงคุณภาพสูง จาก Bose ให้ประสบการณ์ความบันเทิงในระดับโรงภาพยนตร์เล็กๆ ภายในห้องโดยสารเบาะนั่งคู่หน้า สามารถปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง พร้อมระบบบันทึกตำแหน่งความพิเศษอีกอย่างคือระบบปรับอากาศแบบ TRI Zone ที่สามารถควบคุมอุณหภูมิแยกได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังทำให้ทุกคนในครอบครัวรู้สึกสบายตลอดการเดินทาง ในส่วนของเทคโนโลยีความปลอดภัย Honda Control V 2026 ก็ยกระดับไปอีกขั้น ด้วยชุดระบบ Honda Sensing รุ่นใหม่ล่าสุด ที่ครอบคลุมทั้งระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน อัจฉริยะระบบช่วยควบคุมรถ ให้อยู่ในเลนระบบตรวจจับรถในจุดอับสายตารวม ถึงระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่เพิ่มเข้ามาใหม่ ทำให้ผู้ขับมั่นใจได้ในทุกการเดินทาง มาดูกันในเรื่องสมรรถนะ Honda Control V 2026 จะมีตัวเลือกขุมพลังหลายแบบทั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์ 1.5 ลิตรที่ปรับปรุงใหม่ ให้แรงขึ้น และประหยัดน้ำมันกว่าเดิม และยังมีรุ่นไฮบริด e:HEV ที่มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าคู่และเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรทำให้ได้ทั้งกำลังขับเคลื่อนที่แรงขึ้น และการประหยัดเชื้อเพลิงที่เหนือกว่าเหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถครอบครัวที่คุ้มค่าในการใช้งานระยะยาว สำหรับตลาดต่างประเทศมีข่าวลือว่า Honda อาจจะเปิดตัวเวอร์ชัน Plug-in Hybrid หรือแม้แต่รุ่นไฟฟ้า 100% ในบางภูมิภาคแต่ในประเทศไทย